สวัสดีครับนักเรียนครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากอาทิตย์ที่แล้ว เราได้พูดถึงการเดาะลูกนะครับ ทั้ง ลูก forehand backhand และ forehand สลับ backhand ครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ เราก็จะมาเรียนนะครับด้วยกันนะครับ เกี่ยวกับการเสิร์ฟ การเสิร์ฟเทเบิลเทนนิส หรือปิงปองนะครับ สามารถเสิร์ฟได้ทั้ง ลูก forehand และลูกแบ็คแฮนด์ สำหรับการเสิร์ฟนั้นถ้า เป็นนักกีฬานะครับ ก็สามารถที่จะเสิร์ฟได้อย่างหลากหลาย นะครับทำให้ฝ่ายรับ รับลูกได้ยากที่สุดนะครับ แต่ว่าวันนี้เราคงจะ พูดถึงการเสิร์ฟที่ เป็นพื้นฐานนะครับสำหรับ นักเรียนหรือคนที่เล่นใหม่ๆนะครับ เสิร์ฟแบบธรรมดานะครับ ทั้ง forehand และ backhand นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ
อ่ะโอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการเสิร์ฟนะครับ เรามาทบทวนของเก่ากันก่อนนะครับ ก็คือกติกาการเสิร์ฟนะครับ เราจะเสิร์ฟยังไงให้ถูกต้องเนาะ เสิร์ฟยังไงไม่ให้ผิดกติกานะครับเนาะเราไปดูกันเลยนะครับ การส่งลูกที่ถูกต้องนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ เมื่อเริ่มส่งลูกนะครับ ลูกเทเบิลเทนนิสเนี่ยต้องวางเป็นอิสระอยู่บนฝ่ามือของผู้ส่งหรือผู้เสิร์ฟนะครับ โดยลูกนั้นเนี่ยต้องอยู่หลังเส้นสกัด และอยู่เหนือระดับพื้นผิวโต๊ะ สองนะครับในการส่งลูกนะครับ ผู้ส่งหรือผู้เสิร์ฟเนี่ยจะต้องโยนลูกขึ้นข้างบนนะครับด้วยมือให้สูงจากมือเนี่ยประมาณ สิบหกเซนติเมตรนะครับ โดยลูกที่โยนขึ้นไปนั้นจะต้องไม่มีการทำให้หมุนโดยความตั้งใจนะครับเนาะ สาม ผู้ส่งจะตีลูกได้นะครับในขณะที่ลูกเทเบิลเทนนิสเนี่ย ลดระดับลงมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ จากจุดสูงสุดเนาะแล้วก็ตีนะครับให้ลูกกระทบแดนของตนเองก่อน แล้วก็ข้ามหรืออ้อมเน็ต ไปกระทบแดนของฝ่ายรับนะครับ แต่สำหรับประเภทคู่นะครับลูกเทเบิลเทนนิสเนี่ย จะต้องกระทบครึ่งแดนขวาของผู้ส่งหรือผู้เสิร์ฟก่อนนะครับ แล้วก็ข้ามตะข่ายไปกระทบครึ่งแดนขวาของฝ่ายรับนะครับ สี่นะครับ ทั้งลูกเทเบิลเทนนิสและไม้เทเบิลเทนนิสเนี่ยต้องอยู่เหนือพื้นผิวโต๊ะตลอดเวลานะครับ ที่เริ่มทำการส่งหรือเสิร์ฟนะครับ จนกระทั่งไม้กระทบกับลูกแล้วนะครับเนาะ ห้านะครับในการส่งลูกขณะที่ลูกกระทบหน้าไม้จะต้องอยู่ นอกเส้นสกัดนะครับ หรือเส้นหลังเนาะ ทางด้านผู้ส่งนะครับ และต้องไม่เลยส่วนไกลที่สุดของลำตัวออกไปทางด้านหลังนะครับ โดยวัดจากเส้นสกัด ยกเว้นแขนศีรษะและขานะครับ อ่ะต่อไปนะครับเนาะเรามาดูกันต่อนะครับ ข้อหกนะครับเป็นความรับผิดชอบของผู้เล่นนะครับที่จะต้องส่งลูกให้ผู้ตัดสินหรือผู้ช่วยผู้ตัดสินเห็นนะครับและตรวจสอบถึงการส่งลูกนะครับว่าถูกต้องตามกติกาหรือไม่นะครับ หกจุดหนึ่ง นะครับถ้าผู้ตัดสินสงสัยในลักษณะการส่งลูกนะครับนะ แต่ไม่แน่ใจเนาะผู้ตัดสินก็จะเตือนผู้ส่งลูกนะครับโดยไม่หักคะแนน เนาะ หกจุดสอง นะครับสำหรับ ในครั้งต่อไปในแมตช์เดียวกันนะครับหาก ผู้เล่นหรือผู้ส่งคนเดิมเนี่ยยังเสิร์ฟลูกที่มีข้อสงสัยอยู่นะครับหรือว่าทำให้ผู้ตัดสินสงสัยนะครับก็จะเสียคะแนนโดยทันทีนะครับถือว่าเตือนแล้วนะครับ หกจุดสาม นะครับหากผู้ส่งได้ส่งลูกผิดกติกาอย่างชัดเจนผู้ตัดสินจะตัดสินให้เสียคะแนนทันทีโดยไม่มีการเตือนนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นกติกาการเสิร์ฟลูกนะครับของกีฬาเทเบิลเทนนิสเนาะ นะครับต่อไปนะครับเราไปดูวิธีการหรือขั้นตอนการส่งลูกหรือเสิร์ฟลูกในลักษณะต่างๆกันเลยนะครับ
ต่อไปเราจะเริ่มนะครับในการเสิร์ฟนะครับเราเริ่มจากการเสิร์ฟลูกโฟร์แฮนด์ก่อนนะครับ ลักษณะการเสิร์ฟลูกโฟร์แฮนด์นะครับการยืนนะครับเราจะยืน เฉียงเข้าหาโต๊ะประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ มือที่ถนัดนะครับจับไม้นะครับมือที่ไม่ถนัดก็จับลูกนะครับลักษณะนี้นะครับลูกจะอยู่ในฝ่ามือของเรานะครับ สำหรับในการจับลูกนะครับสำหรับการยืนนะครับ กับโต๊ะนะครับมันจะมีขอบโต๊ะอยู่นะครับเรียนครับเราต้องอยู่ด้านหลังขอบโต๊ะนะครับเวลาเสิร์ฟนะครับ อาจจะย่อเข่าเล็กน้อยนะครับในการเสิร์ฟนะครับย่อเข่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็พร้อมกับโยนลูกนะครับสำหรับลูกนั้นต้องอยู่เหนือโต๊ะนะครับถ้าอยู่ใต้โต๊ะถือว่า ผิดกติกานะครับต้องอยู่เหนือโต๊ะนะครับทำให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถเห็นลูกได้นะครับในการเสิร์ฟนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับในการเสิร์ฟลูกโฟร์แฮนด์มือซ้ายนะครับจับลูกนะครับสังเกตครูนะครับมือขวาครูจับไม้นะครับ โยนพร้อมกับเหวี่ยงตีลูกนะครับ นะครับอันนี้เราเสิร์ฟธรรมดาไปก่อนนะครับลูกแรกนะครับดูนะครับโยนนะครับโยนพร้อมกับตีลูกนะครับ นะครับโดยการนะครับใช้แขนนะครับดันนะครับดันไปด้านหน้านะครับดันไปด้านหน้านะครับ หน้าไม้นะครับอาจจะ คว่ำหน้าไม้ลงเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับ ในการเสิร์ฟนะครับ เอาใหม่นะครับดูนะครับโยนพร้อมกับ ตีลูกนะครับโดยการ ส่งแขนนะครับไปด้านหน้านะครับ โอเคนะอีกลูกหนึ่งนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือการตีลูกโฟร์แฮนด์นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อกี้ เราได้พูดถึงการเสิร์ฟลูกโฟร์แฮนด์ไปแล้วนะครับต่อไปเราจะ เสิร์ฟลูกแบ็คแฮนด์นะครับ แบ็คแฮนด์ก็หลังมือนะครับลูกหลังมือนะครับในการเสิร์ฟนะครับเหมือนเดิมครับนะครับยืนห่างโต๊ะประมาณหนึ่งช่วงแล้วก็ ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ ในการตีนะครับตีลูกแบ็คแฮนด์นะครับโดยการส่งแขนโยนพร้อมกับส่งแขนนะครับลูกนะครับอยู่หลังขอบโต๊ะนะครับแล้วก็อยู่เหนือโต๊ะนะครับในการเสิร์ฟทุกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้ผิดกติกานะครับ ย่อเข่าเล็กน้อยนะครับ โยนลูกนะครับ ลูกจะอยู่ด้านหน้านะครับหน้าไม้นะครับพร้อมกับ ส่งแขนนะครับดันไม้ไปด้านหน้านะครับ เป็นลูกแบ็คแฮนด์นะครับดูนะครับย่อเข่านะครับโยน ตีนะครับ โอเคนะครับใหม่นะครับ โยน ตีนะครับ ใหม่ช้าๆนะครับ เราต้องโยนลูกนะครับโยนแล้วก็ตีนะครับ ธรรมดานะครับ แต่คนไหนที่ สามารถ จะฝึกนะครับเป็นนักกีฬานะครับก็สามารถฝึกฝนนะครับในการเสิร์ฟลูกนะครับบ่อยๆเพื่อให้เกิดความชำนาญในการเสิร์ฟลูก ซึ่ง ต้องทำให้ฝ่ายตรงข้ามรับลูกได้ยากที่สุดนะครับ รับมาให้ยากที่สุดดังนั้นก็จะได้เปรียบนะครับในการเสิร์ฟ ก็หวังว่านักเรียนนะครับทุกคน จะนำนะครับความรู้ที่ได้นะครับไปฝึกเพื่อพัฒนาตนเองนะครับสำหรับคนที่จะต่อยอดเป็นนักกีฬาเทเบิลเทนนิสหรือนักกีฬาปิงปองครับ ส่วนคนไหนที่เล่นเพื่อการออกกำลังกายนะครับก็สามารถเสิร์ฟได้นะครับ ธรรมดานะครับเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับเพื่อการออกกำลังกายนะครับแต่คนที่ต่อยอดนั้นก็พัฒนาตัวเองเพื่อเป็นนักกีฬาต่อไปนะครับสำหรับการเสิร์ฟในวันนี้ก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ